ค่ะ เราทำน้ำ ทำน้ำยาขนมจีนนะคะเหยาะน้ำมันลงไปอันนี้อันนี้ที่เราตำเสร็จแล้ว เราจะลงนะคะ ลงไปผัด เหยาะน้ำมันลงไปหน่อยนึง เจ๊ตุ่มใช้น้ำมันหมูนะ ผัดค่ะ ผัดให้หอม ผัดผัดผัดให้หอมนะคะ น้อยไปหน่อย ผัดกับน้ำมันให้หอม เราจึงจะเอาน้ำลงไปนะคะ ทำน้ำยาขนมจีนค่ะ ขั้นตอน ขั้นมันมีหลายขั้นตอนเนาะขั้นตอนนี้ขั้นตอนผัดขั้นขั้นตอนจะทำให้มันเป็นน้ำยา ขั้นตอนที่เราตำเครื่องปรุงแล้วก็ผ่านมาแล้ว ผัดให้หอมค่ะ อันนี้เจ๊ตุ่มปั่นเอานะ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ พอหอมแล้วเราก็เอาน้ำลงน้ำที่เราต้มปลาต้มตะไคร้ใบมะกรูดต้มเครื่องปรุงทั้งหลายเอาลงไป น้ำมันน้อยไปหน่อยนึงแล้วเราจะเติมน้ำ เติมน้ำลงไปหน่อยนึง มันก็จะนัวอยู่หน่อย นัวอยู่ด้วยเนาะพี่น้อง มันเป็นปลาช่อน ปลาช่อนกับปลาดุก น้ำก็จะนัวหน่อยๆทีนี้เราก็จะปรุงเครื่องลงไปนะคะ เราก็จะมีน้ำปลาร้า เราปรุงเครื่องได้ เราก็จะปรุงเครื่องอ่ะ ผงนัวลงไปค่ะ รสดีลงไปเรียบร้อยแล้วก็ผงนัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่น้ำปลาร้านะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ กรองเอาน้ำปลาร้านะคะพี่น้อง นี่วิธีการกรองใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าตัวแดงดีมากเลย ปลาร้านี้คุณยายบนให้มา ตัวแดงมากเลยพี่น้อง แดงดีมากเลย ใส่น้ำปลาร้าค่ะกรองกรองใส่เลย นี่เราก็ รอเขาสุกนะคะพี่น้อง รอน้ำเดือด เค็มแล้วอร่อยแล้ว เค็มแล้วเค็มแล้วอร่อยดีแล้ว เค็มไปหน่อยนึงพี่น้อง แล้วน้ำเดือดนะคะ เดือดขึ้นก็โอเคแล้วปรุงรสเรียบร้อย น้ำยาขนมจีนค่ะ เดี๋ยวหั่นต้นหอมก่อน รอเขาเดือด หั่นต้นหอม โอ้ยแดดฝนตกแล้วก็แดดออกร้อนนะพี่น้อง รอน้ำเดือดพี่น้อง โอ้ยไม่มีทีท่าว่าจะเดือดเลยใช่ไหม พอน้ำเดือดก็ไม่มีทีท่าว่าจะเดือดเลยใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน กำลังจะเดือดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ